เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เรามาเยี่ยมนะครับคุณตาตั้งแต่สมัยเรา
เออ
อยู่ด้วยกันกับเชอรี่นะครับผม
เออ
อยู่ด้วยกันกับเชอรี่นะครับ
ดอ เออ
เราเคยไปแห่ด้วยกันแต่ก่อนนะครับหลายปีเราเพิ่งมาเจอกันนะครับก็เลย
เออ นี่ไอไปทับแล้วติดบ่
มา
ไปดูแล้ว
มีเวลามาเยี่ยมถามข่าวนะครับผมโอ้นี่มาจากพัทยากี่ปีแล้วนี่ครับ
อ๋อ2 ปี
2 ปี
2 ปีกูไง
โอ้มันจะช้างรุ่นๆตัวนี้
เออ
นะครับตัวนี้ชื่ออะไรนี่
อันสารกาเป็นน้องนุชคุณนุช มันตะลำดวน
นะ
เออ นี่ยังประกันเนาะ นาว
โอ้โรงช้าง
พ่อแม่ดอกมันดาวให้ฟังตัวก่อนเนาะ จับเลย
มาดูกันนะครับ <laughs> อยู่ไกลกันประมาณ20กว่ากิโลเนาะ20
เอา ลาพูดเอา
โซ่เล็กๆนี่นะ
ฮะ
โซ่ขึ้นหน่อยแค่
เนี่ยมันบ่ดื้อเลย
<laughs>
เอาลาเอา
โอ้หูแหว่งหูแหว่งหูรู มือตะสา รุ่นๆตัว นี่ไงลำดวน
ลงให้ลำดวน
ลำดวนตั้งแต่เราเคยไป
เออ
ด้วยกันตั้งแต่นู้นนานมาแล้ว
มันเกิดเหมือนเราอันนี้เนี่ยเอา
ลำดวนโอ้ลำดวนนั่นมันนมใหญ่แท้
นี่ทับลูกแล้ว
ฮะ
ทับแล้ว
ทับแล้ว
เอา
นมใหญ่แท้คือ
ลงใหญ่
จะมีลูกแท้ <laughs> อุ้ย
แล้วบ่เคยบ่เห็นมันนี่ดิ บ่เห็นมันออก น้ำเชื่อนะบ่เห็นออกเลย
ทับนานแล้วบ่
ทับไร บางเดือน เอา อี เฮ้ยบนหมอเนี่ย
คือมีหวังอยู่ตัว
เอา
พ่อพันธุ์ตัวไหน พ่อพันธุ์มัน
โน่นเจียงบันจุมพล
ตัวผู้ ชุมพล
เชียงโด
สิดอ
เออไปใจ
ของเขา นานแล้วนะครับผมเลยมาถามข่าวกันไม่มีเวลามา ถามข่าวกันครับ นี่ ลำดวนนะครับเคยไปเดินแห่กับรุ่นแม่เชอรี่ไปแล้วเนาะ
เออตอนนั้น
<laughs>
เนี่ยนั่นมันไงกันสิล่ะมันจะไหนเลย
โอ้ ตะลุปะมะ อ้วนดีเนาะ
วันนี้ แบบเคยล้างได้นี่ปีหนึ่ง
โอ้ยมีแต่โซ่เล็กๆทำไมจะนอนหลับนี่ ฮะ
นี่เลย
กลัวมันหลุดมันขาดไป
ไหนมันเป็นอย่าง
<laughs> มีแต่เล็กๆ
เอา
มาเยี่ยมมาถามข่าวดูนะครับ ดังๆเร็วสวย เออ แป้นๆ เสียงดังอีก อีก อีก เสียง อย่าโยนเด้ออย่าโยนเด้อ จ้าเลยสวย เอ๊ะ โซขึ้นมาเหงา มุดมันอยู่ใส่นี่ตัวนี้ ฮะ ลักคือบนตรงกัน อ๋อ แต่จริงมันเฮ็ดไว้สี่ตัวบนตัวนี้เนาะ เฮ็ดไว้สี่ตัวบนตัวนี้ ปุ่นต่อไปอีกปุ่นตกอีกกันศาสตร์ไอ้กัน ไอ้น้ำบายเนาะ อันนี้หูแหว่งเนาะ เออ หูขาด ตำหนิหูขาด สูงสร้างนี่ สูง สูงอายุน้อย
ได้แต่ข้างมันขาดหูมันขาดทั้งนั้นแหละ แต่บ่เจ็บบ่ เจ็บบ่เล็กเราออกมานี่แต่ว่ามันขี่ยาก ผมมีคนขี่
มีคนขี่
โอ้สงสัยมันเอา อันนี้ไปสร้างละ
ใส่แยงเขา
รูดอยู่ทางใน
<laughs> สามสาวดาวซิ่งตัวนี้ <laughs> สามใบเถา
ไอ้บิ๊กนี่เนอะ ไอ้บิ๊ก
ไอ้อยู่พัทยาทั่วด้วยไหมนี่
ทั่วฮะ
ทั่วนะ
อยุธยา
อยู่อยุธยาป่ะ
เออวันนี้อยู่อยุธยา เดินแล้วที่กูพัทยา
โอ้ ไอ้นู่นไอ้ตัวเล็กนู่นปลายงวงเป็นไรเนี่ย นี่ปลายงวงฉีกยาวเถอะ
อยากว่า
ฮะ ปลายงวงไม่ขาดฉีกยาว โอ้ มีแต่อันนี้เลยตัวนี้ แม่ลำดวนก็ปลายฉีกอันนี้ก็ปลายฉีก โอ้โห พอจะอยู่กันได้แล้วมาเจอกันเลย นี่ก็หัวขาด เออ โอ้ลมโชยดีเนาะครับ ลม นี่ปลายงวงปลายงวง ปลายงวงขาด <laughs> เหรอ โอ้ลำดวนตันนี่เถอะวะ ตูแหวง เจียงก็สุเฮ้ย ดอกสุฮะ ตัดฮะ โอ้ย กัน อันนี้เงา เชอรี่จัง เชอรี่จังเนี่ย
เชอรี่จัง อายุกันนานแล้ว อ๋อ เชอรี่ที่โกเขาใหญ่ที่กันขาวที่บอก อ๋อ เชอรี่ที่เป็นข่าว แล้วทุกวันนี้นางโอเคไหมคะ อ้วน นี้ค่าเรียนทางระบบออนไลน์นะ เพราะว่าปีเกิดก่อนเนาะ ไอ้กันก้อน
สามสาว สามสาว เคยขาดเคยหลุดบอกกลางคืนก็
ไม่เลย
ไม่เลยบ่ดีเนาะ
แล้วถ้าหลุดก็จะมีลูกนี่แหละค่ะ
และเตือน
ไอติ๊บล็อกข้างเขาได้อ่ะ ไอติ๊บล็อกข้าง
เด้อแยกตัว
ล็อกว่าที่มวยนี่ น้ำตีไว้น้องเรา
ตัวนี้หุ่นสูง
เอามันก็มาชอบว่าอันไปเห็ดจ้องจริงๆ ดูบอ
FC
แต่ตำรวจเขาจะเป็นช้างพันธุ์นมใหญ่อยู่แล้วค่ะ
เนาะ
ตอนนี้นะ13ก็ไส้
13 เดือน
เวลามากล้องเวลาถ่ายรูปคงรูปภาพเด้อถ้าแสงแดดมาทางนี้มุมมองก็อย่าจีชายทางนี้เด้อ
ย้อน
มันต้องแสงแดดมาทางนี้มันเตะมันก็ต้องดิ่งแสงทันทีไอ้ดิ่งรูปภาพไม่ชัด เวลาทำอะไรอยู่ในโซเชียลอ่ะมันสำคัญมากๆเลยกับภาพที่คมชัดค่ะมันจำเด้อตอนเจ้ามาช่วยว่าเทนี่
ทีละ
โอ้ยตายแล้วให้อีกก้อนเทนี่ทันทีส่วนลำด้วยนะครับเบิร์นเด็กกระไตค่ะมองเคยกวนหนึ่งคนไอ้ปืนตำนี้เตะ
พืชหมูทำเกี่ยว30 กว่าปีแล้วเนาะ
ลำดวน40แล้วค่ะ
เนาะอยู่ด้วยกันมาจนตั้งแต่เชอรี่หน่อยๆตอนนี้เชอรี่31 ปีแล้วเนาะ
อ้าวพูดถึงไม่เคยกัดก้านเลยบอก
บอไปอยู่เขาใหญ่ตั้งแต่เล็ก8 ขวบ
แต่หนูเชื่อว่าคนนี้นะลำดวนนะเขาเคยเหมือนกับเขาเคยมีลูกในป่าเพราะเขาเป็นคนนมใหญ่อยู่แล้วค่ะดึงนาๆให้ก็แต่มองให้หนักโอเคโกลุงมาคนหนึ่งโทรศัพท์นะ
อืม
ช่องมองกระบวนเมตาเตอัม
บอบ่มี FC บ่คือ หาแต่ฝากช่องก็แล่นฝากจนวิ่น
รอ
ฝากช่องเขาฝากไปช่องนู่นช่องนี่
รอ
กว่าจะขายหมดก็นู่น4 ทุ่ม
ของหนูไม่เกิน4 ทุ่มค่ะเพชรไหลบอ
ซิกตา
ก็ได้อยู่เนาะอันนี้ก็เอาที่ทางไปนั่นแหละไปจะไปปลูกหญ้าในเปียค่ะมันลงดินใหม่
โครงการปลูกหญ้าในเปีย
ไปเลยเพราะว่าช้างหลายตัวนี่ตัวเดียว
มีทางอื่นเขามาส่งอาหารไหม
หนูไม่กล้าเอาเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูเนี่ยโชคดีอย่างบางปูโคกสุพรรณใช่ไหมคะพืชพันธุ์มันเยอะช้างหนูไม่เคยท้องอืดท้องอะไรนะเพราะหนูเอาแบบธรรมชาติของหนูน่ะหญ้าขนหญ้าเนเปียต้นเหลืองต้นพียังเสีย
อืม
พวกเขาเอาหญ้าซื้อเห็นไหมล่ะเข้าโรงพยาบาลกันว่าเล่น ท้องอืด น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ เมื่อก่อนหนูก็อยู่กับแฟนสองคนนี่แหละทำกัน อันนี้น้องๆเขาแบบอยากช่วงก่อนเปิดเทอมก็อยากหารายได้อย่างเงี้ย
ไล่ทุกวันหมด
หนูไลฟ์อาทิตย์หนึ่งประมาณ5 วันหรือ6 วันค่ะ อย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยหนูต้องไลฟ์เลยค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นสุดสัปดาห์คนเขาหยุดค่ะทำเข้ามาโดนในร่มก่อน
เอานั่งเลย
นะชอบเล่นค่ะ
<laughs> เออ งัดจังงัด
ตาลูก ลานไปไฟ
มาแล้วมาแล้ว อู้ เพิ่งกลับมา มาจะพาไป เล่นน้ำมันร้อนแล้วเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำก่อนเด้อ เพิ่งกลับมาเฉลย พืชไก่เขี่ยกระจายเลย ออกอีกชุดหนึ่ง ไก่ก็เขี่ยเห็นคนมากก็เดินเข้าจอกๆไปนู่น เอากินน้ำก่อน เล่นน้ำ สาดสาด บน สูง เอาเย็นๆ เออ มันมีลมเลยเฮ้ย บน สูง สูง สาดสาด
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ